หัวหน้าปั๊มจะเอาชุดใหญ่ ที่ข้างเคียงไม่ดู
นี่ครับปืนกลไม่ได้มา กดเลย ปืนกลไม่ได้ลงมา
ของเราอ่ะ
ไม่แบกกระสุนมาหรอก ปืนกลกับในเกมมันใส่กระสุนได้ไหม ในเกมมันใส่
ตอนนี้เขารออะไรเนี่ย ของเรา
มันดิ ของเราอะไรล่ะ
ของเราที่ด้านหลังอ่ะ
มันระเบิดหลังให้ไหม
เออ
อยู่ใกล้ๆนี่เลยนั่นแหละ ลายที่ห้าเนี่ย
ต่ออยู่เหมือนอยู่ตรงนี้ไหม
เสียงอย่างเงี้ย เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงหน้าเราเลย
ฝั่งนี้นะ
รถวิ่งอยู่
ลงช่องล่างได้ไหม
ฝั่งซ้ายรถ
อะไรพี่
ดูซ้ายด้วยเด้อ
ลงช่องล่างได้ไหม ไม่มีช่องอยู่เลย ทางด้านหลังนะครับทางด้านหลัง
รถเราใช่ไหม
รถเรา
มีคนเลือดตรงนั้นเลย
เฮ้ยอันนู้นอะไรวะนะ
เฮ้ย อย่ายิง
ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ ใครอยู่ข้างหลังใครอยู่ข้างหลัง หน้าซ้ายมือใครยิง
ออกหาแล้วไว้อยู่ใกล้รถ
ไปลงไปกับของเรา
เขาไปไหน
ฝั่งไหน
ฝั่งนี้
นั่งลงปักไม่ได้พี่ตรงนั้นนะ
เฮ้ยมอไซค์วะโก้ ไปบิดมาดิ
เราต้องไหลไปเกียร์ผู้เรียนฝั่งขวา
เห็นมั้ย
เข้าคูเล่ยัง
เนี่ยมึงเห็นต้นไม้หักไหม
เออเห็นแล้ว
อ๋อต้นไม้เนี่ยนะ
จะเป็น
ลงคูเล่ดีกว่าวะ อยู่นี้แม่งเสี่ยงว่ะ
วิทยุดิพี่เรียกวิทยุดิ
ไป ออกซ้าย
ของมัน
ไปทางไหนหลังนู้นนะ มา
ไปบ้าน
นู้นบ้านฝั่งนู้น ทราบ
ขวามือ
นี่
ตัวมงการอะไรแล้ว
ไปดิเข้าไปสองคนอย่าเข้าไปคนเดียวดิพี่
ไม่มีที่ไปใช่ไหมไม่มี มันจะมีฝั่งนู้นอย่าไปออกไปข้างบน มันเคยยิงมาจากฝั่งนู้นอ่ะต้องไปทางข้างหน้ารถไปแล้วอ่ะ
เพราะว่าถ้าจะยกเข้าไปมันต้องมีคนค้ำ
อย่าเพิ่งเล่นพี่เดี๋ยว
ยิงมา
อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น
เฮ้ยจะไปตีนะ
ถึงบ้าน ของเรา ที่ของมันนี่หว่า
ของมันได้อยู่เนี่ยแหละเมื่อวานนะดูแล้วนะที่เดิม
เข้าได้ไหมพี่ เข้าได้ไหม
ทราบ
ต่อตากูดิ
เดี๋ยวเราแกบอกสักครู่
พูดก่อนแล้วให้พูด
เซ็ต
พร้อม
คอยเยอะคอย ไป
มีทางไปไหม
วิ่งข้ามมาข้ามมาข้ามมา
มีทางไปไหมเราต้องไปฝั่งนู้น ดีมาแล้ว
ต้องไปบ้านหลังชมพูหรือเปล่าครับ
เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อไปเคลียร์บังเกอร์ฝั่งนู้น
ใช่
ถังขยะ
ชิดปูน
เต้ถังขยะได้ไหมชิดกำแพงเนี่ยชิดกำแพงขวา
ชิดปูนไว้
เดี๋ยว A ไปที่กำแพงขวา B ลงป้องกันตรงนี้
มา
แล้ว A จะข้าม
โอเค
ไอ้ดุย
ปืนกลปัก
โอเคโอเคไปพี่
ดุย
มา
ไอ้ดุยไม่ขึ้นสูงนะ
ต้นไม้
ขึ้นสูง พอตรงนั้นพอแค่ตรงนั้นพอ อย่าสูงไป อันนั้นอันตราย ครับ
ดึงอันนี้เลยเช็ค
อะไร
ไม่กวดเนี่ย ระวังนะพี่ระวังระวังดึงไม่ถอยเลย โอเค กดตาให้ผมด้วยคนนึง ไม่ต้องดูขวาพี่ดูหน้าดูหน้า
เกิดการที่น่ะ
ดูอยู่ดูอยู่ เห็น
เห็นอยู่เห็นอยู่ เปิดอีก
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
หาถังขยะเลย
เดี๋ยวอ้อมไปนี่เลยนะ
ฮะ
เราอยู่นี่พี่
ไม่พี่
เราอยู่นี่แล้ว
ตัดศาลาไปเข้าแบบเขา ตัดศาลาเข้าแบบเขา
ตามเขาตามเขา
ตัดตรงนู้นเนาะ
เนี่ยตรงนี้เนี่ยหน้าพี่เติ๊กเนี่ย
เดินป่าอันตรายระเบิด
ไปเลยไหมครับไปเลยไหมครับ
ไป
เดี๋ยวให้เขาเรียกเราก่อน
คอยดูปักก่อน
ที่กำลังครับ
ดูเป็นคนท้ายอ่ะ
ให้ชุดบีรับเหรอครับ
เราระวังให้เข้าใช่ไหม
ทหารช่างเข้าไปผมถึงตามเขาเข้าไปใช่ไหมครับ
ไม่รอเขามา
ใช่ใช่
พี่อย่าเพิ่งละผมดีพี่
ทหาร
ผมปืนเดียวเนี่ย
ทหารช่างเขาเข้ามา
ไหน อยู่ข้างแค่นี้เอง
เขามายังเจ๊กตรวจดิ
ไม่ต้องห่วงน้องอ้ายอยู่ข้างหลัง
นี่ออโต้นี่
เปิดใส่ไป ให้มันหูบ้าง มาดุยมาเร็ว
ที่ถ่ายใครสบายผมได้แบบวะ
มองน้องฟ้าด้วย
โยธา
โยธา เครื่องตัดหญ้าพร้อมบอกไว้
ผมถอดกระเป๋าออกได้เหรอเราจะไปตามพี่หรือยังไง
มันสูงไปข้างหน้า
ของเรานี่หว่าพี่
ของเราก็ข้างหลังเราอะคือเรา
ข้างหลังเรายิง
ทางฝั่งนู้นอะคือมัน
ที่มันดังตึ้มฝั่งนั้น เรายิงไปฝั่ง